ความสำคัญของเวลา เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในชีวิตของมนุษย์ทุกคนมีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือวิธีที่เราใช้มันบางคนสามารถใช้เวลาเพียงน้อยนิดเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่ ในขณะที่บางคนปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่ก่อให้เกิดคุณค่าใดๆชีวิตของมนุษย์ดำเนินไปตามกาลเวลาและไม่มีสิ่งใดสามารถหยุดยั้งมันได้ หากเรามองย้อนกลับไปในอดีต เราจะพบว่าเวลามีบทบาทสำคัญในทุกช่วงชีวิตของเรา ตั้งแต่วัยเด็กที่เราใช้เวลาไปกับการเรียนรู้และเติบโตวัยรุ่นที่เราเริ่มค้นหาตัวตน และวัยผู้ใหญ่ที่เราต้องรับผิดชอบต่ออนาคตของตัวเองแม้กระทั่งวัยชราเวลาก็ยังคงเป็นสิ่งที่กำหนดคุณภาพชีวิตของเราอยู่เสมอหากเราใช้เวลาช่วงวัยหนุ่มสาวให้เกิดประโยชน์เราก็จะมีชีวิตที่มั่นคงในบั้นปลาย มนุษย์ตระหนักถึงคุณค่าของเวลามาตั้งแต่โบราณกาลมีสุภาษิต และคำคมมากมายที่กล่าวถึงความสำคัญของมันเช่น เวลาเป็นเงินเป็นทองหรือ เวลาไม่เคยคอยใคร ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามนุษย์รู้ดีว่าเวลาเป็นทรัพยากรที่มีจำกัด และเมื่อเวลาผ่านไปแล้ว เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ความสำคัญของเวลาจึงไม่ใช่เพียงแค่การรับรู้ว่ามันมีค่าแต่ยังหมายถึงการใช้เวลานั้นอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด เวลาและการเปลี่ยนแปลงของโลก เวลาไม่ได้ส่งผลต่อแค่ชีวิตของแต่ละบุคคลเท่านั้นแต่ยังมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงของโลกอีกด้วยประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าวัฒนธรรม ที่เปลี่ยนอไปและสังคม ที่พัฒนาล้วนเป็นผลมาจากการเดินทางของเวลาสิ่งที่เคยเป็นเรื่องมหัศจรรย์เมื่อร้อยปีก่อนอาจกลายเป็นสิ่งล้าสมัยในปัจจุบัน ลองนึกถึงยุคสมัยที่ยังไม่มีไฟฟ้ามนุษย์ต้องพึ่งพาแสงจากดวงอาทิตย์ เพื่อดำเนินชีวิตแต่เมื่อเวลาผ่านไปความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีทำให้เราสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าได้ทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นการเดินทางที่เคยใช้เวลาหลายวันหรือหลายเดือนก็ถูกย่นระยะลงเหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมงด้วยการขนส่งที่ทันสมัยทั้งหมดนี้ล้วนเป็นผลพวงจากการบริหารเวลาและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของมนุษย์ นอกจากนี้เวลายังมีอิทธิพลต่อกระแสความคิดของผู้คนสังคมในแต่ละยุคสมัย มีแนวคิดและค่านิยมที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาตัวอย่างเช่นอดีตเคยมีช่วงเวลาที่คนเชื่อว่าผู้หญิงควรอยู่แต่ในบ้านและทำหน้าที่เป็นแม่บ้าน แต่เมื่อเวลาผ่านไปสังคมได้ตระหนักถึงความสามารถของผู้หญิงมากขึ้น จึงเปิดโอกาสให้พวกเธอมีบทบาท ในทุกด้านของสังคม เวลาและการใช้ชีวิตของมนุษย์ หนึ่งในข้อเท็จจริงที่เราทุกคนต้องยอมรับคือชีวิตของเรามีเวลาจำกัด ไม่มีใครสามารถมีชีวิตอยู่ตลอดไป ดังนั้นเราจึงต้องใช้เวลาที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าคำถามที่สำคัญคือ เราควรใช้เวลาของเราอย่างไร คำตอบของคำถามนี้อาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับเป้าหมายของแต่ละคนบางคนให้ความสำคัญกับการทำงานเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตบางคนเลือก ให้เวลากับครอบครัวเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นบางคนทุ่มเท ให้กับการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และบางคนอาจใช้เวลาเพื่อทำสิ่งที่ตนรัก และมีความสุข ไม่ว่าคุณจะใช้เวลาไปกับสิ่งใดสิ่งสำคัญคือการใช้มันอย่างมีคุณค่าและไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์หลายคนมักจะเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นเช่นการเลือกอนดูโทรศัพท์มือถือเป็นเวลาหลายชั่วโมงโดยไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันหรือการผัดวันประกันพรุ่งจนทำให้พลาดโอกาสสำคัญในชีวิตเมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาอาจรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ การให้คุณค่าแก่ปัจจุบัน อีกหนึ่งแง่มุมที่สำคัญของเวลาคือการอยู่กับปัจจุบัน เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้และเราไม่อาจรู้แน่ชัดว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรสิ่งที่เราทำได้คือการใช้ชีวิต ในปัจจุบันให้ดีที่สุดหลายคนติดอยู่กับอดีต หรือกังวลกับอนาคตมากเกินไปจนลืมใช้ชีวิตในปัจจุบันพวกเขาอาจเสียใจในสิ่งที่เคยทำผิดพลาด หรือมัวแต่กลัวอนาคตจนไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย การให้คุณค่าแก่ปัจจุบันหมายถึงการมีสติอยู่กับสิ่งที่ทำใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ และให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าหากคุณกำลังทำงานก็ควรมีสมาธิกับงานตรงหน้าแทนที่จะเสียเวลาไปกับสิ่งรบกวน หากคุณกำลังใช้เวลากับครอบครัวก็ควรให้เวลากับพวกเขาอย่างเต็มที่แทนที่จะจดจ่ออยู่กับโทรศัพท์มือถือเมื่อเราให้ความสำคัญกับปัจจุบันเราจะสามารถใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าและมีความสุขมากขึ้น ความสำคัญของเวลาเป็นสิ่งที่ปฏิเสธ ไม่ได้ไม่ว่า เราจะมองจากมุมมองใดเวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่า ไม่สามารถหวนคืน ได้มันมีบทบาท ทั้งในระดับบุคคลและระดับโลกช่วยผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและความก้าวหน้าของมนุษยชาติ การตระหนักถึงคุณค่าของเวลาเป็นสิ่งสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือการลงมือใช้เวลานั้นอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตของเราถูกกำหนดโดยสิ่งที่เราทำในแต่ละวันหากเราเลือกใช้เวลาของเราอย่างฉลาด เราจะสามารถสร้างชีวิตที่มีคุณค่าและความหมายได้ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าเวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุด ในชีวิตสิ่งที่สำคัญ ต่อมาคือการเรียนรู้วิธีใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเวลาของเรามีจำกัด และแต่ละวินาทีที่ผ่านไปนั้น ไม่มีวันย้อนกลับมาได้ ดังนั้นการใช้เวลาอย่างคุ้มค่าเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อความสำเร็จและความสุขในชีวิตของเรา ในบทนี้เราจะสำรวจวิธีการจัดการเวลาแนวคิดเกี่ยวกับคุณค่าของเวลาจากมุมมองที่หลากหลาย และผลกระทบของการใช้เวลาที่แตกต่างกันต่อชีวิตของเรา หนึ่ง การจัดลำดับความสำคัญ เลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน หนึ่งในข้อผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุดเกี่ยวกับการใช้เวลาคือการใช้มันไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ หรือการเสียเวลากับเรื่องเล็กน้อย จนไม่มีเวลาสำหรับสิ่งที่สำคัญจริงๆ หลักการที่ช่วยให้เราจัดการเวลาได้ดีขึ้นคือแนวคิดของการจัดลำดับความสำคัญ หรือที่เรียกกันว่าหลักการของไอเซนฮาว Eisenhower Matrix หลักการนี้แบ่งสิ่งที่เราต้องทำออกเป็นสี่ประเภทได้แก่ หนึ่ง สิ่งที่สำคัญและเร่งด่วน คืองานที่ต้องทำทันทีเช่นงาน ที่มีกำหนดส่งใกล้เข้ามาหรือปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน สอง สิ่งที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน คืองานที่มีคุณค่าในระยะยาวเช่นการพัฒนาทักษะใหม่ๆ การวางแผนอนาคตหรือการดูแลสุขภาพ สาม สิ่งที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน เป็นสิ่งที่อาจดูเหมือนจำเป็นแต่จริงๆแล้ว ไม่ได้มีผลต่อเป้าหมายของเรามากนักเช่นการตอบอีเมล ที่ไม่สำคัญหรือการรับโทรศัพท์ที่ไม่จำเป็น สี่ สิ่งที่ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน คือสิ่งที่มักทำให้เราเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ เช่นการเลื่อนดูโซเชียลมีเดีย โดยไม่มีจุดหมาย หรือการดูซีรีส์เป็นเวลาหลายชั่วโมงโดยไม่ได้วางแผน การจัดลำดับความสำคัญของงานตามหลักการนี้ ช่วยให้เราใช้เวลาไปกับสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆ และลดการเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น สอง เวลาคือการลงทุน การใช้เวลาเพื่อสร้างอนาคต เวลาสามารถเปรียบเสมือนการลงทุนหากเราใช้มันไปกับสิ่งที่มีคุณค่าเราจะได้รับผลตอบแทนที่ดีในอนาคตตัวอย่างที่ชัดเจนคือการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองหากเราใช้เวลาไปกับการอ่านหนังสือศึกษาทักษะใหม่ หรือเรียนรู้สิ่งที่มีประโยชน์ เรากำลังลงทุนในตัวเองเพื่อให้อนาคตของเราดีขึ้น ตัวอย่างเช่นบุคคลที่ประสบความสำเร็จมากมายต่างตระหนักถึงคุณค่าของเวลาและใช้มันเพื่อพัฒนาตนเองบิลเกต บิลเกตส์ อ่านหนังสือหลายสิบเล่มต่อปีอีลอน มัสก์ อีลอน มัสก์ ใช้เวลาศึกษาฟิสิกส์ และวิศวกรรมหมอด้วยตนเองก่อนที่จะสร้างบริษัทที่เปลี่ยนโลกอย่างเทสลา และ สเปซ เอ็กซ์ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการลงทุนเวลาไปกับสิ่งที่มีประโยชน์สามารถสร้างโอกาสและความสำเร็จได้ในอนาคต สาม เวลากับสุขภาพ สมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว แม้ว่าเวลาจะเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดแต่ก็ไม่ควรใช้มันไปกับงานเพียงอย่างเดียวสุขภาพเป็นปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กันหากเราใช้เวลาทั้งหมด ไปกับการทำงานโดยไม่ดูแลตัวเองเราอาจพบว่าตัวเองหมดพลังและไม่มีแรงพัฒนาสิ่งใดๆต่อไป การใช้เวลาพักผ่อนการออกกำลังกายและการดูแลสุขภาพจิตเป็นสิ่งที่สำคัญพอๆกับการทำงานหนัก การทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยไม่หยุดพักอาจนำไปสู่ภาวะเบอร์นเอาท์หรือความเหนื่อยล้าทางจิตใจ และร่างกายซึ่งทำให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลง ดังนั้นเราควรจัดสรรเวลาให้เหมาะสมระหว่างงานและการดูแลตัวเอง เช่น นอนหลับให้เพียงพอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวและเพื่อน ฝึกสมาธิหรือผ่อนคลายเพื่อลดความเครียด เมื่อเรามีสุขภาพที่ดีเราจะสามารถใช้เวลาของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สี่ การเสียเวลา ผลกระทบของการใช้เวลาอย่างไร้ประโยชน์ ในขณะที่บางคนใช้เวลาเพื่อพัฒนาตัวเอง และสร้างคุณค่าบางคนกลับปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่ทำอะไร ที่เป็นประโยชน์การเสียเวลาเป็นหนึ่งในข้อผิดพลาดที่อันตรายที่สุด ในชีวิตเพราะมันหมายถึงการพลาดโอกาสที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น การเสียเวลาอาจเกิดขึ้นในหลายรูปแบบ เช่น การผัดวันประกันพรุ่ง การเลื่อนงานสำคัญออกไปเรื่อยๆ จนทำให้เกิดความเครียดและเสียโอกาส การใช้เวลากับสิ่งที่ไม่จำเป็น เช่นการดูโซเชียลมีเดีย โดยไม่มีเป้าหมาย หรือการเสพสื่อบันเทิงมากเกินไป การอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีประโยชน์ เช่นการใช้เวลากับคนที่ไม่ช่วยให้เราพัฒนาหรือการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อการเติบโต เมื่อเราตระหนักว่าการเสียเวลาเป็นสิ่งที่อันตรายเราควรรีบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและเริ่มต้นใช้เวลาของเราให้เกิดประโยชน์ ห้า เวลากับความสัมพันธ์ การใช้เวลาให้เกิดคุณค่าในชีวิตส่วนตัว นอกจากการใช้เวลาเพื่อพัฒนาตัวเองและสร้างความสำเร็จแล้ว การใช้เวลาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันหลายคนมักมุ่งเน้นไปที่งานจนลืมให้เวลากับคนที่รักเช่นครอบครัวเพื่อนหรือคู่ชีวิต ความสัมพันธ์ที่ดีต้องการเวลาและความใส่ใจหากเราละเลยคนที่สำคัญในชีวิตไปวันหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไปเราอาจพบว่า เราเสียโอกาสที่จะสร้างความทรงจำที่มีค่าไปแล้ว การให้เวลากับคนที่เรารักจึงเป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญไม่แพ้การทำงานหรือการพัฒนาตัวเอง ตัวอย่างเช่น การใช้เวลากับครอบครัวในช่วงวันหยุด การให้เวลาพูดคุยกับเพื่อนหรือคนรัก การช่วยเหลือและสนับสนุนคนรอบตัว เมื่อเราใช้เวลาอย่างสมดุลทั้งในเรื่องงานสุขภาพและความสัมพันธ์ชีวิตของเราจะมีความสุขและสมบูรณ์มากขึ้น การใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพไม่ใช่แค่การทำงานหนักหรือพัฒนาตัวเองเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการใช้เวลาให้สมดุลทั้งในเรื่องสุขภาพความสัมพันธ์และความสุขในชีวิตเวลาที่เรามีเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเรียกคืนได้ดังนั้น เราจึงควรใช้มันไปกับสิ่งที่มีคุณค่าและทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย จากที่เราได้พูดถึงความสำคัญของเวลาและวิธีใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพไปแล้ว เราจะมาสรุปแนวคิดทั้งหมด และนำไปปรับใช้ ในชีวิตประจำวันเพราะการเข้าใจเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอแต่สิ่งสำคัญคือการลงมือปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่แท้จริง ในตอนสุดท้ายนี้เราจะกล่าวถึงหลักสำคัญเกี่ยวกับเวลามุมมองของบุคคลที่ประสบความสำเร็จวิธีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เพื่อใช้เวลาให้คุ้มค่าและข้อคิดสุดท้ายเกี่ยวกับการให้คุณค่าแก่เวลาของเรา หนึ่ง สาระสำคัญของความสำคัญของเวลา หากสรุปสั้นๆสิ่งที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเวลาคือ หนึ่ง เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุด เราสามารถหาเงินเพิ่มได้แต่เราไม่สามารถซื้อเวลาเพิ่มได้ สอง ทุกคนมีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันแต่สิ่งที่แตกต่างกันคือวิธีที่เราใช้มัน สาม เวลาที่ผ่านไปแล้วไม่มีวันย้อนกลับมาทุกการตัดสินใจของเรามีผลต่ออนาคต ดังนั้นเราควรใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด สี่ การจัดลำดับความสำคัญเป็นสิ่งสำคัญ เราควรเลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน ห้า เวลาสามารถลงทุนได้การใช้เวลาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเป็นการลงทุนที่ดีที่สุด หก สมดุลของชีวิตมีความสำคัญไม่ใช่แค่การทำงานหนักแต่ยังรวม ถึงการให้เวลากับสุขภาพและความสัมพันธ์ เมื่อเราเข้าใจสาระสำคัญเหล่านี้เราสามารถนำไปปรับใช้เพื่อให้ชีวิตของเรามีคุณค่าและประสิทธิภาพมากขึ้น สอง มุมมองของบุคคลที่ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเวลา บุคคลที่ประสบความสำเร็จล้วนให้ความสำคัญกับเวลาเป็นอย่างมาก พวกเขารู้ว่าทุกวินาทีมีค่าและพวกเขาเลือกใช้เวลาของพวกเขาอย่างรอบคอบตัวอย่างเช่น วอร์เรน บัฟเฟตต์ วอร์เรน บัฟฟิตต์ มหาเศรษฐี และนักลงทุนระดับโลกกล่าวไว้ว่า ความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากคือคนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากจะพูดว่าไม่กับเกือบทุกอย่าง หมายความว่าพวกเขาเลือกใช้เวลาไปกับสิ่งที่สำคัญที่สุดเท่านั้น สตีฟ จ็อบส์ สตีฟ จ็อบส์ ผู้ก่อตั้ง Apple เคยกล่าวว่า เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุด เพราะแม้แต่คนที่ร่ำรวยที่สุด ในโลกก็ไม่สามารถซื้อเวลาเพิ่มได้ อีลอน มัสก์ อีลอน มัสก์ วางแผนเวลาของเขาในระดับ ห้า นาทีต่อช่วงเวลา ซึ่งทำให้เขาสามารถบริหารจัดการงานที่มีปริมาณมากได้อย่างมีประสิทธิภาพ บุคคลเหล่านี้ตระหนักถึงคุณค่าของเวลาและพวกเขาเลือกที่จะใช้มันไปกับสิ่งที่สร้างคุณค่าให้กับชีวิตของพวกเขาและโลกใบนี้ สาม วิธีเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเพื่อใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ แม้ว่าเราจะเข้าใจความสำคัญของเวลาแต่หลายคนยังคงพบว่าเป็นเรื่องยากที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมต่อไปนี้คือวิธีที่สามารถช่วยให้คุณใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หนึ่ง กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน เป้าหมายเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรารู้ว่าเราควรใช้เวลาไปกับอะไรคนที่ไม่มีเป้าหมายมักจะปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่มีทิศทางที่แน่นอนลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันอยากเป็นใครในอีกห้าปีข้างหน้า ฉันสามารถใช้เวลาในแต่ละวันเพื่อทำให้เป้าหมายของฉันเป็นจริงได้อย่างไร สอง ใช้เทคนิคการจัดการเวลา มีหลายเทคนิคที่ช่วยให้เราจัดการเวลาได้ดีขึ้นเช่น เทคนิค Pomodoro ทำงานเป็นช่วงเวลา ยี่สิบห้า นาทีแล้ว พัก ห้า นาทีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน กฎ แปดสิบ ยี่สิบ Pareto Principle แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลลัพธ์มักมาจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความพยายามดังนั้น เราควรเลือกทำสิ่งที่มีผลกระทบสูงก่อน การวางแผนล่วงหน้า ใช้เวลาวางแผนวันพรุ่งนี้ในทุกคืนก่อนนอน เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะใช้เวลาของเราไปกับสิ่งที่มีประโยชน์ สาม ลดการเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น ลองตรวจสอบกิจกรรมในแต่ละวันของคุณและถามตัวเองว่า สิ่งนี้ช่วยให้ฉันเข้าใกล้เป้าหมายของฉันหรือไม่ เวลาที่ฉันใช้กับสิ่งนี้มีประโยชน์จริงหรือเปล่า มีวิธีที่ดีกว่าที่จะใช้เวลาของฉันหรือไม่ กิจกรรมที่ทำให้เราเสียเวลาโดยไม่จำเป็นเช่นการเลื่อนดูโซเชียลมีเดีย โดยไม่มีจุดหมายการดูโทรทัศน์เป็นเวลาหลายชั่วโมงโดยไม่ได้ตั้งใจหรือการมัวแต่กังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นตัวขโมยเวลาหากเราสามารถลดหรือตัดกิจกรรมเหล่านี้ออกไปได้เราจะมีเวลาเหลือสำหรับสิ่งที่มีคุณค่ามากขึ้น สี่ การให้คุณค่าแก่ปัจจุบันใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย หลายคนมักใช้เวลามากเกินไปในการคิดถึงอดีต หรือกังวลเกี่ยวกับอนาคต โดยลืมไปว่าช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดคือ ปัจจุบัน เพราะมันเป็นเวลาที่เราสามารถควบคุมและเปลี่ยนแปลงได้ อย่าจมอยู่กับอดีต แม้ว่าอดีตจะมีบทเรียนที่มีค่าแต่การเสียเวลาคิดมากเกินไปเกี่ยวกับความผิดพลาดในอดีตอาจทำให้เราไม่สามารถก้าวต่อไปได้ อย่ากังวลเกี่ยวกับอนาคตมากเกินไปการวางแผนเป็นสิ่งสำคัญแต่ถ้าเราหมกมุ่นอยู่กับความไม่แน่นอนของอนาคตเราอาจพลาดโอกาสที่อยู่ตรงหน้า จงอยู่กับปัจจุบันให้ความสนใจกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่และใช้เวลาที่มีให้คุ้มค่าที่สุด การให้คุณค่ากับปัจจุบันหมายถึงการทำสิ่งที่มีความหมายในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียนรู้หรือการใช้เวลากับคนที่เรารัก ห้า เวลากับความสุขการใช้เวลาเพื่อเติมเต็มชีวิต สุดท้ายแล้วความสำคัญของเวลาไม่ใช่แค่การทำงานหนัก หรือการพัฒนาตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการใช้เวลาทำสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข และเติมเต็มชีวิตของเรา ใช้เวลากับคนที่เรารัก ครอบครัวเพื่อนหรือคนสำคัญในชีวิตของเราควรได้รับความสำคัญไม่น้อยไปกว่างานหรือเป้าหมายส่วนตัว ให้เวลากับตัวเองบางครั้งการหยุดพักการออกไปเที่ยวหรือทำสิ่งที่เราชอบก็เป็นสิ่งที่จำเป็น ทำสิ่งที่มีความหมายการช่วยเหลือผู้อื่น การทำงานเพื่อสังคม หรือการใช้เวลาทำสิ่งที่สร้างคุณค่าให้กับโลกเป็นสิ่งที่ช่วยเติมเต็มชีวิตของเรา ชีวิตที่ดีไม่ใช่แค่การทำงานหนัก และประสบความสำเร็จเท่านั้นแต่คือการใช้เวลาอย่างสมดุลระหว่างงานความสัมพันธ์และความสุขส่วนตัว เวลาของเรามีค่ามากแค่ไหน เมื่อเรามองย้อนกลับไปเราจะเห็นว่าเวลาคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรามันกำหนดว่า เราจะเป็นใครเราจะทำอะไร และเราจะมีความสุขแค่ไหนหากเราใช้เวลาของเราอย่างชาญฉลาดเราสามารถสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย และความสำเร็จได้ บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับเวลา หนึ่ง เวลาผ่านไปแล้วไม่สามารถย้อนกลับมาได้จงใช้เวลาของคุณอย่างมีค่า สอง เวลาคือการลงทุนสิ่งที่คุณทำในวันนี้จะส่งผลต่ออนาคตของคุณ สาม จัดลำดับความสำคัญให้ดีให้เวลากับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต สี่ สมดุลเป็นสิ่งสำคัญอย่าทุ่มเทให้กับงานจนลืมดูแลตัวเองและคนรอบข้าง ห้า จงอยู่กับปัจจุบันใช้ชีวิตให้เต็มที่ในแต่ละวัน สุดท้ายแล้วไม่มีใครรู้ว่าเราจะมีเวลาในชีวิตเหลืออีกนานแค่ไหน ดังนั้นจงอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ จงใช้เวลาของคุณ เพื่อทำสิ่งที่มีความหมาย และสร้างชีวิตที่คุณภูมิใจที่สุด เพราะเวลาไม่เคยรอใคร เราจึงต้องใช้มันให้คุ้มค่าที่สุด